ผู้ให้กำลังใจเป็นผู้มีคุณธรรมสูง มีความปรารถนาดีต่อทุกคน เป็นสัญลักษณ์แห่งคุณธรรม สัญลักษณ์แห่งสติปัญญา เพราะคนมีเมตตา ชื่อว่าเป็นคนที่รักตัวเอง ทุกคนในโลกล้วนรักตัวเอง ไม่มีผู้ใดรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง เมื่อรักตนเองก็ควรจะทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นกับกาย วาจา ใจของตนให้มาก ด้วยการประกอบกุศลธรรม ทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา ถ้าไม่สร้างความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้นกับตน ปล่อยตัวปล่อยใจ ไปกับสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ นอกจากจะได้ชื่อว่าไม่รักตนเองแล้ว ยังเป็นการลงโทษตนเอง เพราะเมื่อใจไม่บริสุทธิ์ ความทุกข์ทรมานย่อมเกิดขึ้นทันที บาปอกุศลจะได้ช่อง ทำให้เราพลั้งเผลอไปทำความผิดได้ แต่เมื่อทำความบริสุทธิ์ให้เกิดขึ้น เราย่อมหลุดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ความไม่บริสุทธิ์ก็เหมือนโคลนที่เปรอะเปื้อนผ้าขาว ทำให้ผ้าที่เคยสะอาดกลับเลอะเทอะเปรอะเปื้อน คนที่ไม่สะอาดคือคนที่ประพฤติชั่ว เป็นเหมือนผ้าสกปรก ฉะนั้นเราต้องแสวงหาโอกาสในการทำความบริสุทธิ์ กาย วาจา ใจ ให้เกิดขึ้นกับเรา เพื่อเราจะได้เป็นคนที่สะอาดทั้งภายนอกและภายในอย่างแท้จริง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เมื่อตรวจตราด้วยจิตทุกทิศแล้ว หาได้พบผู้เป็นที่รักยิ่งกว่าตนไม่ แม้สัตว์เหล่าอื่นก็รักตนมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผู้รักตนจึงไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่น มารดาผู้ให้กำเนิด ถนอมเลี้ยงดูบุตรที่เกิดในอุทร สามารถสละชีวิตของตนด้วยความรักลูกฉันใด บุคคลผู้ประกอบด้วยเมตตา ตั้งอยู่ในเมตตา เจริญเมตตา พึงตั้งจิตดวงนั้นให้มั่น เช่นเดียวกับมารดา ที่สามารถสละชีวิตแทนบุตรของตนได้ฉันนั้น นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวว่า เมตตาธรรมเป็นพรหมวิหารในพระพุทธศาสนา ที่จะยังสันติสุขให้บังเกิดขึ้น มารดาผู้ให้กำเนิดบุตร ถนอมบุตรของตนยิ่งชีวิต ยอมสละชีวิตของตนแทนบุตรได้ สภาวะจิตของมารดานั้น ถือเป็นพรหมวิหารธรรมอย่างหนึ่ง ดังนั้น เราควรพึงรักษาดวงจิตไว้ ให้เมตตาธรรม เมื่อจิตมีความรัก ความซาบซึ้งใจ อย่ามีเฉพาะบุคคลที่ตนรัก หรือเฉพาะลูกของตนเท่านั้นเอง ให้ใช้จิตที่ประกอบด้วยเมตตาธรรมนั้น แผ่ไปให้แก่บุคคลอื่นๆ ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้เหมือนกันหมด ทั้งญาติพี่น้อง มิตรสหาย และคนทั่วไป เอาใจของเรา จิตของเราที่เอิบอาบ ซึมซาบ เหมือนกับมารดาที่รักลูก ที่เกิดแต่อก ขยายใจ แผ่ไปด้วยความรัก ความปรารถนาดี ในบุคคลทั้งหลาย ให้ทุกคนเสมือนลูกของเรา ถ้ามีความรู้สึกเช่นนี้ เมตตาพรหมวิหารธรรม ย่อมเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ใจของเราเองก็สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องเสมอ ดังเช่น ในสมัยหนึ่ง กบิลดาบส ได้บำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่า ท่านมีนิสัยชอบเจริญภาวนาเป็นจิตใจ เจริญเมตตาภาวนาอยู่เป็นนิจ ท่านทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ ทุกวันทุกคืน เวลาไหนใจท่านสบาย ท่านก็แผ่เมตตา คือถ้าท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ท่านก็ตั้งความปรารถนาว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อย จะเป็นสัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้า หรือไม่มีเท้า มีเท้ามาก เท้าน้อย อะไรก็แล้วแต่ ที่อยู่ในทิศเบื้องหน้า ทางตะวันออกนี้ ขอให้ได้รับความปรารถนาดีที่แผ่ออกไป ด้วยกระแสใจที่บริสุทธิ์ ให้มีแต่ความสุข พ้นจากความโศกเศร้า พ้นจากโรคภัยต่างๆ แล้วท่านก็แผ่ไปในทางทิศนั้น อย่างไม่มีประมาณ อีกวันหนึ่ง แผ่ไปทางทิศเหนือ อีกวันหนึ่ง แผ่ไปทางทิศใต้ และทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง แผ่ไปทุกทิศ ทุกทาง ท่านแผ่เมตตาไปเช่นนี้ สม่ำเสมอ ทำทุกวัน จนกระทั่งติดเป็นนิสัย ท่านจึงเป็นผู้ที่หลับเป็นสุข เหมือนเข้านิโรธสมาบัติ เข้าฌานสมาบัติ ความเบิกบานสดชื่น แผ่ไปทุกอนู ถ้าฝันก็ฝันแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคล สิ่งที่เป็นบุญกุศลล้วนๆ ครั้นตื่นมาก็ไม่ซึมเศร้า ไม่งัวเงีย มีแต่ความเบิกบาน คล้ายๆกับว่า เพิ่งตื่นจากแหล่งความสดชื่น ตื่นมาก็สดชื่น หน้าตาผิวพรรณวรรณะผ่องใส ดวงตาสุกสกาว ภัยต่างๆไม่มาก้ำกราย ไม่มีสิ่งใดทำอันตรายได้ แล้วยังเป็นที่รัก เคารพของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แม้สรรพสัตว์ก็เคารพนับถือ เคารพด้วยใจรัก ท่านสามารถปล่อยอารมณ์ภายนอกตัวได้อย่างเร็ว เพราะไม่มีอารมณ์โกรธกับใคร ไม่มีพิษ เป็นภัยกับใคร มีแต่ความปรารถนาดีต่อทุกคนในโลก จิตใจของท่านเข้าถึงสมาธิ สว่างไสวอยู่ตลอดเวลา และท่านก็ทำเช่นนี้มาตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ป่าที่ท่านอาศัยอยู่ จึงอุดมไปด้วยผลหมากรากไม้ อุดมไปด้วยสิ่งที่เป็นมงคลทั้งนั้น แม้แต่สัตว์ที่พูดภาษากันไม่รู้เรื่อง หรือที่เคยเป็นศัตรูกัน เมื่อเข้ามาในบริเวณรัศมี ราวป่าที่ท่านอาศัยอยู่ จิตใจก็แปรเปลี่ยน มีแต่เมตตาธรรม มีแต่ความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน รักใคร่กลมเกลียวกัน ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัย เมื่อสัตว์ที่พึงจะถึงคราวตาย ก็ต้องดิ้นรนไปตายที่อื่น ไม่ตายที่นั่น ดังนั้น ซากอสุภะจึงไม่มีในที่นั่น รอบแผ่นดินที่ท่านอาศัยอยู่ จึงเป็นแผ่นดินที่สะอาด ดินฟ้าอากาศก็สะอาด เป็นบรรยากาศของความบริสุทธิ์ ด้วยพลังเมตตาธรรม ที่ท่านแผ่ไปในทุกทิศทุกทาง ต่อมาสถานที่แห่งนี้ จึงเป็นที่ตั้งของเมืองกบิลพัสที่พวกเรารู้จักกันดี เป็นเมืองที่เจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งต่อมาเป็นบรมครู เป็นศาสดาเอกของโลก ทรงประทับอยู่ และนี่คืออานิสงส์แห่งการแผ่เมตตาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทันตาเห็น ไม่ต้องรอเมื่อเราละโลกไปแล้ว ขอให้พวกเราตั้งใจแผ่เมตตากันอย่างสม่ำเสมอ แล้วความบริสุทธิ์กาย วาจา ใจ ของเราก็ยิ่งทับทวียิ่งยิ่งขึ้นไป คนรอบข้าง สิ่งแวดล้อม ทั้งสัตว์โลก ขันธโลก โอกาสโลก บริสุทธิ์ด้วยอำนาจแห่งใจ อันเปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรมของเรา เมื่อเจริญเมตตา ก่อนอื่นเราควรแผ่ให้ตัวเองบ่อยๆ ว่าขอให้เราจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ให้พ้นจากความทุกข์ ให้มีแต่ความสุข เมื่อแผ่เมตตาให้ตัวเองแล้ว พึงแผ่เมตตาแบบเดียวกันให้กับคนรอบข้าง และคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นญาติ พ่อแม่พี่น้อง ครูบาอาจารย์ ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย จนกระทั่งขยายออกไปทั่วโลก ทั่วจักรวาล อันไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นจึงควรแผ่เมตตาให้กับตนเองก่อน จากนั้นก็ค่อยๆขยายออกไปหาคนรอบข้างตามลำดับ เราควรแผ่เมตตาให้กับบุคคลทั้งหลาย ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเคยผิดพลาด ล่วงเกินเราก็ตาม จงทำใจให้เป็นกลางๆ ประกอบด้วยเมตตาธรรมขึ้นมาในใจ ไม่เจริญด้วยอคติ การเจริญเมตตามีอานิสงส์ใหญ่ สิบเอ็ด ประการ ดังที่พระบรมศาสดาของเราตรัสว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย เธอพึงเจริญเมตตา เจโตวิมุตติ กระทำให้มาก ทำให้เป็นดั่งญาณ ทำให้เป็นที่ตั้ง ไม่ให้ฟุ้งซ่าน สั่งสมไว้ในใจด้วยดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์สิบเอ็ดประการ คือ ย่อมหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้าย จะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาย่อมรักษา ไฟก็ดี ยาพิษ สัตราก็ดี ไม่สามารถจะทำอันตรายได้ จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว สีหน้าผ่องใส ไม่หลงทำการกิริยา และประการสุดท้าย เมื่อยังไม่บรรลุที่สุดแห่งทุกข์ ย่อมเข้าถึงพรหมโลกได้โดยง่าย พระพุทธองค์ทรงแนะนำวิธีแผ่เมตตาให้ด้วยว่า ธรรมดา ภิกษุ พึงอบรมเมตตาภาวนา ซึ่งยึดอานิสงส์สิบเอ็ดประการเหล่านี้ แล้วเจริญเมตตาไปให้สัตว์ทุกชนิด ทั้งเจาะจงและไม่เจาะจง พึงมีจิตเกื้อกูล แผ่ไปยังจิตที่เกื้อกูล พึงมีจิตเกื้อกูล แผ่ไปยังสัตว์ ทั้งที่ไม่มีจิตเกื้อกูล พึงมีจิตเกื้อกูล แผ่ไปยังสัตว์ ทั้งที่มีจิตเป็นกลางๆ และพึงปฏิบัติในพรหมวิหารสี่อย่างสม่ำเสมอ เมื่อทำเช่นนี้ แม้ยังไม่บรรลุมรรคผล ย่อมมีสุคติภูมิเป็นที่ไปในภพเบื้องหน้า จากนั้นทรงตรัสเล่าว่า แม้แต่การบริโภค ก้อนข้าวของชาวบ้าน ก็ย่อมทำให้ไม่เสียเปล่า เพราะภิกษุผู้เจริญเมตตาจิต แม้เพียงลัดนิ้วมือ ชื่อว่าเป็นนายของก้อนข้าวที่ชาวบ้านนำมาให้ และทานที่บุคคลถวายแด่ภิกษุ ผู้เจริญเมตตาจิต แม้เพียงลัดนิ้วมือเดียว ย่อมจะมีผลมาก มีอานิสงส์มาก มีความรุ่งเรืองไพบูลย์ เพราะฉะนั้น การบริโภคข้าวของพระภิกษุ ที่ชาวบ้านน้อมถวายนั้น ไม่เป็นโมฆะ ไม่เสียเปล่า เพราะภิกษุผู้เจริญเมตตาเช่นนี้ ย่อมเป็นผู้ได้ฉันก้อนข้าว ด้วยความไม่เป็นหนี้ แต่เป็นเนื้อนาบุญให้กับผู้ปรารถนาบุญอันอุดม เรื่องราวการแผ่เมตตานี้ เป็นเรื่องของความนุ่มนวลของใจ ความสะอาดบริสุทธิ์ของใจ ซึ่งใครก็ไม่สามารถทำให้ใครบริสุทธิ์ได้ มีแต่ตัวเองเท่านั้น ที่สามารถทำตัวเองให้บริสุทธิ์ได้ เพราะความสะอาดบริสุทธิ์ และความนุ่มนวลของจิต ที่ประกอบด้วยเมตตาธรรม จะทำให้เรามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เมตตาธรรมนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าทุกคนบนโลกนี้มีจิตเมตตาต่อกัน บ้านเมืองก็จะมีแต่ความสงบสุข ปราศจากภัยอันตรายต่างๆทั้งสิ้น ที่สำคัญ เมตตาธรรมจะทำให้ตัวเราสะอาดบริสุทธิ์ เมื่อได้รับอานุภาพแห่งเมตตาธรรมแล้ว จะปรองดองรักใคร่ สามัคคีกัน สถานที่ตลอดจนวัตถุสิ่งของ แม้ไม่มีจิตใจ ก็สะอาดบริสุทธิ์ ประเทศชาติย่อมเจริญรุ่งเรือง ฝนตกต้องตามฤดูกาล พืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น กระแสแห่งความเมตตา มีผลดีต่อโลกมาก เราทุกคนจะต้องหมั่นเจริญภาวนา และแผ่เมตตากันในทุกๆวัน ทำให้เป็นนิสัย แล้วสิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราตลอดไป สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านหมั่นสั่งสมบุญ ด้วยการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เพราะบุญเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของทุกชีวิต อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ